มาละเด้ออ้ายแคนบอกข่าว เรื่องราวข่าวกระชับฉับไว ทันเหตุการณ์ข่าวรัฐบาลไทย ทันเหตุการณ์ข่าวสารทั่วไป
อยู่กับอ้ายแคนในช่วงของอ้ายแคนบอกข่าวเด้อพี่น้องเด้อพี่น้องครับปัญหาฝุ่นละอองโดยเฉพาะ พี เอ็ม สองจุดห้า หมอกควันและก็ไฟป่าเป็นปัญหาที่มีมานานครับทางรัฐบาลก็ไม่ได้นิ่งเฉยต่อปัญหาดังกล่าวก็มีมติครม.เมื่อวันที่ สิบสอง กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสอง เพื่อทำแผนปฏิบัติการขับเคลื่อนวาระแห่งชาติการแก้ไขปัญหามลพิษด้านฝุ่นละอองพ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด แก้ตั้งแต่ระยะเร่งด่วนระยะปานกลางแล้วก็ระยะยาวเพื่อสร้างอากาศดีเพื่อคนไทยและผู้มาเยือนพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีเดินทางไปเชียงรายเองครับในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม แก้ไขปัญหาโดยเฉพาะอย่างยิ่งการลดการเผาป่าเนี่ยมันยากมากแต่ว่ารัฐบาลต้องแก้ไขปัญหานี้เมื่อมีการเผาป่ามีการทำกิจวัตรประจำวันต่างๆเช่นการก่อสร้างที่เกิดฝุ่นละเอียดที่เกิดจากการขุดเจาะการผลิตไฟฟ้าแล้วก็การทำอุตสาหกรรมการคมนาคมขนส่งควันจากท่อไอเสียแล้วก็การเผาไหม้ที่ไม่สมบูรณ์ของเครื่องยนต์ก็เป็นอีกแหล่งกำเนิดใหญ่ของ พี เอ็ม สองจุดห้า โดยเฉพาะตามเมืองใหญ่ๆกรุงเทพเชียงใหม่ขอนแก่นการจราจรที่หนาแน่นก็ทำให้เกิดฝุ่นละออง พี เอ็ม สองจุดห้า เป็นจำนวนมากเป็นอันตรายกับพี่น้องประชาชนที่เรียกว่า พี เอ็ม สองจุดห้า เราอาจจะคุ้นเคยกันดีเพราะว่ามันขนาดไม่เกิน สองจุดห้า ไมครอนครับมันเล็กกว่าเส้นผมและก็ฝุ่นตัวนี้มันสามารถไปรวมตัวกับสารมลพิษที่ลอยอยู่ในอากาศสามารถลอดผ่านการกรองของขนคือขนจมูกนี่กรองฝุ่นนี้ไม่ได้และก็ลงไปยังหลอดลมลงลึกจนถึงถุงลมปอดและก็ซึมเข้าสู่กระแสเลือดทำให้เกิดผลเสียต่อร่างกายนะครับทีนี้การลดปัญหา พี เอ็ม สองจุดห้า รัฐบาลก็แก้ไขปัญหาอย่างต่อเนื่องทั้งการจัดตั้งศูนย์แก้ไขปัญหามลพิษทางอากาศก็ทำงานกันอย่างเข้มข้นครับมีโครงการชิงเก็บลดเผาเป็นการเก็บขนเชื้อเพลิงในพื้นที่ป่ามาใช้ประโยชน์ครับหลังจากที่ทุกคนต่างทำหน้าที่ของตนเองทำงานร่วมไม้ร่วมมือกันก็สะท้อนผลสำเร็จในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ว่าสถานการณ์หมอกควันไฟป่าและฝุ่นละอองในพื้นที่กรุงเทพมหานครและปริมณฑลพื้นที่ภาคเหนือก็ดีขึ้นตามลำดับทีนี้ในภาคอื่นๆที่ไม่ใช่กรุงเทพมหานครไม่ใช่ภาคเหนือจะเจอฝุ่นในรูปแบบผมขอยกตัวอย่างอีสานบ้านผมพื้นที่ที่มีการปลูกอ้อยกันเยอะครับเกษตรกรเนี่ยเอาง่ายเข้าว่าถึงฤดูการหีบอ้อยส่งอ้อยเข้าโรงงานก็เผาครับพอเผาก็เกิดมลพิษเกิดควันคละคลุ้งไปทั่วคนที่เป็นภูมิแพ้หรือไม่เป็นภูมิแพ้ก็ตามสูดหายใจเข้าไปแสบจมูกเกิด พี เอ็ม สองจุดห้า รัฐบาลก็เลยขอความร่วมมือโรงงานน้ำตาลในพื้นที่เนี่ยบอกว่าซื้ออ้อยที่เกิดจากการเผาเนี่ยหรือว่าอ้อยไฟไหม้เนี่ยให้น้อยลงได้ไหมแล้วก็ให้ราคาอ้อยสดสูงกว่าหลายโรงงานทำตามครับเพื่อเป็นการจูงใจให้เกษตรกรลดการเผาพร้อมทั้งมีการสนับสนุนเครื่องจักรกลการเกษตรส่งเสริมการไถกลบลดภาระของเกษตรกรด้วย ทีนี้การบริหารจัดการการเผาในพื้นที่ภาคเหนือ ความเคยชินของพี่น้องกับวิถีเดิมๆก็คือจุดไฟเผาเพื่อการเกษตร ซึ่งเป็นวิธีที่คุ้มค่าที่สุด ต้นทุนต่ำใช้เวลาน้อยและก็ทำได้ง่าย รัฐบาลก็เลยบอกว่าอ่ะถ้าจะเผามาจองคิวกันหน่อย เผาพร้อมกันมันเผาไม่ได้ครับ ก็เลยให้จองคิวผ่านแอปพลิเคชัน Burn Check จัดคิวเผาลดฝุ่นเหนือ เพื่อกำหนดพื้นที่ช่วงเวลาห้ามเผาครับ ทีนี้พี่น้องประชาชนหากจะติดตามสถานการณ์ฝุ่นในพื้นที่ก็ติดตามจากแอปพลิเคชัน Air โฟร์ Thai ครับ ถ้าฝุ่นมันเยอะก็อย่าออกไปทำกิจกรรมนอกบ้าน หรือว่าถ้าต้องอยู่ในพื้นที่ฝุ่นเยอะๆมันจำเป็นบางทีงานเรามันอยู่กลางแจ้ง ก็สวมหน้ากากชนิด เอ็น เก้าห้า ถ้าเป็นไปได้ก็อย่าอยู่จุดนั้นนานนะครับ วันนี้อ้ายแคนบอกข่าว ลาไปแล้วเด้อพี่น้องเด้อ